ผมครูสลาคุณวุฒินะครับการทํางานในอาชีพที่ผมทําทุกวันนี้นะครับเป็นงานที่ผูกพันกับการใช้สมองและก็การใช้สายตาเป็นหลักเลยนะครับแต่ผมก็เหมือนกับคนทั่วไปที่ถ้าไม่รู้สึกเจ็บป่วยไม่ปวดหัว,วเป็นไข้ก็จะไม่นึกถึงสิ่งที่ต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของสมองเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นมากๆนะครับแต่การที่ทําให้ผมได้หันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์จริงของตัวเองเลยปกติพี่ชายผมเนี่ย สายตามองไม่เห็นเนื่องจากแกประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักรือหลังจากฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุสายตามองไม่เห็นอ่านหนังสือไม่ได้ดูทีวีไม่รู้เรื่องแต่ปีนั้นกลับไปบ้านนปรากฏว่าเห็นพี่ชายนั่งดูทีวีก็แสดงว่าสายตาแกมองเห็นคําว่าเอเอไทยก็เลยเป็นที่รู้จักวันนั้นผมก็เลยได้เป็นคนหนึ่งที่ขอเอเลททยมากินด้วยจากแต่ก่อนมีแต่ทํางานทํางานทํางานอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมมีเอเรอไทมาดูแลสมองถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ทานเหมือนติดหลอดไฟให้สมองมันมีความรู้สึกว่าเราเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการคิดในการสร้างงานของเราปรากฏว่าสิ่งที่เราทานเกิดขึ้นมาคือตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยค่ะสมองที่เรารู้สึกตื้อๆตึงๆแล้วเฟชชีเฟชเลยกันค่ะตอนนี้กล่องือไม่ดีไม่ได้กิน ก็ไม่ได้ยินมากๆมา,มานี่ก็สิบกว่าปีแล้วแต่พอมาทานอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวไม่ต้องใส่หูวหูด,ดีขึ้นฟังชัดขึ้นสายตาก็ดีขึ้นจำใครไม่ได้เลยเหรอจ๊ะไม่ได้เลยบ้านเจ้าของก็จำไม่ได้ชื่อตัวเองจำก็ได้ไหมคะตอนนั้นจำได้ไหมจำไม่ได้เลยพกกินเข้าไปเดี๋ยวมันมีแรงข้นดีขึ้นจะจำลูกได้เลยใช่ไหมจำลูกได้จำ ใครได้ตรวจมนลโกกกาก็ได้หมดเลยพอษังกฤษคพานอเลอไทายมาน้องเขาอ่ะหาการบ้านทำเองอแล้วเขียนหนังสือเองห <laughs> ูของป้ายาะไม่ได้ยินมา20ปีค่ะด้านซ้ายค่ะกินเอเลอไทยวันละ6เม็ด10วันค่ะหูกลับมาได้ยินเป็นปกติค่ะเอเลอไทย์สุดยอด